อย่างที่บอกนะครับ ตอบคำถามลูกค้าตอนดึกดึกดื่นดื่นค่ำคืน
ครับ
อย่าไปตอบด้วยตัวเองเลยใช้แชทบอทเถอะ
<chuckles> ครับผมฮะ
นะฮะ ตัวนี้ตัวแรกนี้คือชื่อว่า Chat Fuel
Chat Fuel นี่
เป็นบริการแชทบอทฟรีครับ
ครับผม
ก็จะมีขอบเขตความสามารถในระดับหนึ่ง
อ่า
แต่ว่า
ครับ
มันช่วยงานคุณได้แน่นอน แค่ตอบคำถามลูกค้าเนี่ย basic Chat Fuel ทำได้แน่นอน
สะดวกเลยทีนี้
แล้วไม่ต้องเสียเงินนะครับ แล้วผูกเข้ากับ
อ่า
Messenger Facebook ก็ได้
ครับผม
ผูกเข้ากับหลาย ๆ บริการได้
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีตัวหนึ่ง
ครับ
ที่คนเริ่มต้นใช้งานแชทบอทเนี่ย เอาไปหาประสบการณ์จากตัวนี้ก่อนเลย
เอาไปประยุกต์ใช้ก่อนเลยนะครับ
ครับผม
อ่า
ถ้าคุณ advance ขึ้นแล้วคุณอยากได้ระบบที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับ
ตัวที่ 2 ครับ ตัวนี้มีชื่อว่าชื่อน่ารักมาก
ฮะ
ชนีรีพลาย
ชะนีรีพลาย <chuckles> มีตัว character ที่ชัดเจนมาก
ใช่ชนีรีพลายเนี่ยจุดเด่นของเขาคือสมมุติคุณทำ
ครับ
Facebook Page ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเวลามีคนมาคอมเมนต์
ฮะ
เขาจะดึงคอมเมนต์นั้นกลายไปเป็น inbox ให้เลย
โอ้โหสนุกมากเลย
คือใครถามตรงไหนก็ช่างไม่ต้องไปตามตอบครับ
เออ ฮะ ครับผม
เข้าไปคุยใน inbox เลยคุยกันส่วนตัวแล้วคุยเรื่องอื่นต่อเลย
โอ้โหนี่
จะซื้อจะขายจะตอบคำถามอะไรกันลุยเลย
โอ้ตอบโจทย์ในเชิงธุรกิจเลยนะฮะ
สุดยอดมากผมชอบไอเดียเขามากนะ
นะครับผม อันนี้ดีมาก
ดึงคอมเมนต์เข้า inbox โอ้โห
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอด คิดได้ยังไงก็ไม่รู้เป็นแชทบอทแบบ
นะฮะ
advance จริง ๆ นะครับ
เยี่ยมเลยฮะ
นะฮะปิดท้ายคือสองเครื่องมือสุดท้าย
ครับ
คือ Google Drive ถ้าสมมติเซลล์ท่านนั้นหรือพนักงานขายคนใดก็ตามแต่
อ่า
อยากจะโยนงานทั้งหมดดิจิตอลขึ้นไปนะฮะคุณต้องมีที่คลาวด์ดีๆ ไว้สักตัวหนึ่ง
เก็บข้อมูลไว้
คลาวด์แบบยืดหยุ่นมีแอปรองรับด้วยก็คือ Google Drive ครับ
ครับ นี่เลยครับ
ถ้าไม่ข้อมูลคุณไม่ใหญ่มากนะคุณใช้
ครับ
Gmail คุณได้ฟรีอยู่แล้ว 15 กิก
สะดวกเลยนะไม่ต้องเสียเงินครับ
ดีด้วยเร็วด้วยนะครับ
ครับผม
ปิดท้ายด้วยถ้าคุณอยากจะใช้ งาน QR code
ครับ
นะฮะ QR Code Studio ตัวนี้เป็นแอป
นี่
ที่มีทั้งบน PC
ฮะ
มีทั้งบนมือถือ
โอ้สะดวกเลย
ทั้ง Android และ iOS
โอ้ครบเครื่อง
นะฮะ
ครับ
คุณจะ generate QR code ขึ้นมาให้ลูกค้าเอาไปสแกนง่ายๆ
ฮะ ครับผม
มันเก่งกว่านั้นนี่ครับ
ฮะ
มันใช้รูปภาพเป็น QR code ก็ได้
โอ้เจ๋งมากเลยอันนี้ เช่น <coughs> เป็นโลโก้บริษัท
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสะดวกจริงๆนะฮะ
โอ้โหเป็นสุดยอด QR code เป็น Interactive QR code นะครับ
ครับ
ชื่อ QR Studio เครื่องมือเหล่านี้เจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยไปลองใช้ดูครับ